สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้สนางก็มาเข้าครัวมื้อนี้สนางสิเฮ็ดลาบหมูเด้อพี่น้อง ส่วนหนังนี่สนางจะไปปิ้งเอาไปต้มเอาและซี้นแล้วสนาง สิปิ้งเอาพี่น้อง ผักสนางก็ล้างเตรียมเรียบร้อยหมดละ สนางก็ข้างหม้อไว้สนางสิต้มหนังหมูเด้อพี่น้อง หม้อก็พดแล้วเราก็เอาหนังหมูลงเลยแบบนี้
ได้ถูกบ่ได้
น้ำพดแล้วสนางก็เอาหมูลงเลยเด้อพี่น้องหนังหมู บ่อุ้มแล้วก็แล่ไว้ให้เด้อพี่น้อง ตอนเฮาปิ้งเฮาก็บ่ได้ใส่หยังดอกพู้นแหละบัดตอนเฮาสิลาบต้องใส่เกลือแป้งนัวเครื่องปรุงลงไปเลย น้องใหม่น้องมิวเฮ็ดหยังลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้อง ลุงปานา ลุงปานา
พากันเฮ็ดหยังลูก
หนังดิ
ย่างเลาะลิ้นบ่
โดย โดย
มื้อนี้สาวนางก็จะซอย ผักบัวใบถาเด้อพี่น้อง เราก็เตรียมเครื่องถาเมี่ยง วันนี้หนังหมูเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเราเกียมซอยกันเลย หลังจากเราต้มหนังหมูสุกแล้วเราก็จะปิ้งชิ้นหมูเด้อพี่น้อง อันนี้สนางก็จะมาซอยหนังหมู
เป็นเกี่ยวกันแล้วเนาะเหนียวเนาะ
อืม หนังหมูก็คือสิหยาบพี่น้อง ซอยบางๆเอา
อะไร
นี่มันมีกันเลย ตัดอันนี้
อัน อัน ไปไป
ซี้นหมูเราก็สุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้เราก็เตรียมซอยกันเลย ฮ้อนฮ้อน โอ้ยฮ้อนเด้
ไม่ใช่ซอยไหม ซอยมันลาโพก็อาจจะเป็น ร้อน
หอมละ เฮาปิ้งเอาสิมันจะหอมเนาะ หนังเฮาก็ซอยแล้วแหละซี้นเฮาก็ซอยแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้เฮาก็เตรียมสุกกันเลย ปรุงเกลือแป้งนัวปลาแดกบัดนี้ค่ะ สนางก็จะปรุงเลยเด้อพี่น้อง ใส่แป้งนัว บัดนี้บ่าวอุ้มเพิ่นก็สิโชว์ฝีมือเด้อพี่น้อง
เปลี่ยน
เฮาก็เอามะนาวใส่แป้งนัวเฮาก็ใส่เลย
เปลี่ยนแผน
ใส่สองเปียงก็พอแล้วมั้งนะใส่หลาย
เอากุย ใส่ยังไงนะ
เอาน้ำปลาแดกลงก่อนก็ได้
พ่อพ่อค่ะมันก็จะเปลือกอากาศหัวอยู่เยอะ
โดยโดยโดย
ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
เพื่อใส่ปลาแดกมันยันมันอันนั้นยันมันเค็ม
แม่น
ปลาแดกต้มแล้วพี่น้อง
อันนี้ปลาคาไปเบิกนาง
ปลาแดก เฮาก็ต้มแล้วล่ะ ลงเดียวกัน กะล่นบัดนี้
ห้องน้ำกระสุน
อืมยำเค็ม
มาบุกิน
พริกผงแล้วได้พริกผง บ่ได้คือพริกผงพี่น้อง
บัดนี้เฮาก็ใส่หมักเผ็ด ขาดบ่ได้ตัวนี้
เอาไม่ขาดไม่ได้สิ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ลำ
ข้าวคั่วก็คั่วเองเผ็ดก็คั่วเองหอมหอม
เหลือง
กะล่นบัดนี้เฮา
คือแล้ว หอมตวดบัดนี้
มีนะ มีเปิดเจอกัน
บัดนี้เฮาก็เอาหอมลงไปเลย หอมบัว หอมบัวหอมป่น
โอ้อย่าลาง พ่อมันใหม่เมื่อละบาทเนี่ย
เลย
อืมได้เลยเนาะบัดนี้
เตรียมตัว
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ประมาณนี้
แซ่บแซ่บฝีมือบ่าวอุ้ม ลาบหมู ลาบหมูเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ผักกับมีหมักถั่วผักสลัดแล้วก็ผักกาดหอมป่น อันนี้ก็ปิ้งซี้นหมูให้น้องใหม่น้องมิวกินอย่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องมามามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าน้อง
สบายจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอีกรอบเด้อมามามากินข้าวนำกันพี่น้องลาบหมูน้องใหม่น้องมิวกินหลกเด้อ่านข้าวค่ะ
สบายดีจ้าพี่น้อง เขาจำกับใจ
คนสั่งก็ใส่อยู่
มื้อนี้เขาอ่านเพิ่นบ่ได้เมื่อหลินเฮือนพ่อเพิ่น
ประมาณสี่เหรียญก็เลย สุกแล้ว
เพิ่นก็เลยมานั่งกินข้าวกับสาวนางมื้อนี้ กินลูกกินอันน้องมิวข้าวได้ลูกเฮ้ย อืมอืมแซ่บบ่ลูก
แบบ
คือประจำกับใส่อยู่มัน
น้องมิวจ้ำมาเลย อืม ลาบหมู
มันไม่จ๋อ
อืมอร่อยมาก
กินหมูเนี่ย
หมูแบบ
หอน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 
ไอโดนนะ
เอามานี่ เอาไปดู
เออ เขาคือหายเขาลายวะ
อืมกินแล้ว
อาจจะกินหลายๆยังไงไว้
หมดกับเขา เขาบอกอยากกับเขา
โอ้กินข้าวแล้วแล้วน้องก่อย
มีคนไปทุกคนนะ
ก็อ้วนเค็มกองก่อยมึงอย่าบอก
อืม อืม จำมันเผ็ดน้ำพี่น้องนะ
จะคือบอกคนนะ
เบิ้ง
อะไรดีเนาะเพราะเพราะ
แซ่บบ่น้องมิว
แซ่บ
อืม
สวัสดีพี่น้อง กินลาบหมูมื้อนี้
มาม่าพี่น้อง
หวานบ่
ผัดกับ
จำกับใจเอว
ยืดเลย
พอจำกับใจเอว
อืมอืมแบบลูก
อืม เนี่ย
นี่อีอย่างมัน
เม็ดขาว
มาพอ จำได้หนึ่ง
อืมอืม
อืม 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 อร่อยปะ
อร่อยน้ำ อร่อยค่ะน้ำ อยากน้ำแบบชุดไงแง่
อร่อยมาก
ไม่ละ
น้ำเย็น
เอาลองไปไปไป มันจอกมันจอกเลยใช่
อืม
กินนะ
จอนบะแม่
บอลไปเถอะ มันจะจอกเอา
มีน้ำ
มาจะอยู่
ดูดบ่
มีห่ออยู่เอาไหมลูก
ดูดมันดูดน้ำมันแล้วใช่
เอาไหมน้องก็มีห่อแล้ว
สอง
บรินบรินบรินกินจะดี
อันกินแต่ไม่ติดตามเนาะ
อุตส่าห์บ่
อืม เอาเนาะ
กินเราพักมาถึงเลิกบ้านเด้อ
เขาอ่าน
นี่ละอันวันใหม่
เขาอ่าน
ไม่อ่านไอเทียน
อืม
เขาได้มาถึง
แม่นอน
เลิกบ้านเมื่อวานนะคะมาเช้าเลยค่ะ
อืม
ทำมันยังหัวเขา มันมักปี เขาเรียกแต่
อืมคือหมายจะเส้น
แซ่บบ่ เป็นยัง
ติดตาม
ติดตาม
คนติดตาม
กินถอดเรื่องออกก็ได้หรอ
อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้ก็บอกให้จะเส้น แต่ครูได้ให้เส้นเส้น
มาเด้อแซ่บๆมาเด้อ
อร่อย
อร่อย อร่อยบ่ล่ะมั้ย
อืมว่าอร่อย
อร่อย นี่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 
มาเลย
ข้าวข่าวเลยเหรออืม
อืมแบ่งกันไหม
กิน
เอาบะกินเพื่อ
แบบมันไม่ได้หยุดมันมันเป็นปัญญา
บ่ได้เผ็ดอันนี้นะ
แบบเพชรมาเอียง
การเผ็ดบ่หลายปานใด
อืม ตามเพชร
แต่ถ้าบ่อิ่มพอจะเอาเขาไปใส่ใส่ยุบ
มันรับหมูเนี่ยบริเพชร
บอกหัวมันออกมา
นี่นี่นี่
อ่าจำมันพริกเผ็ดคักเลย
นั่นแบบ
เผ็ดเผ็ดมาเด้อ เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ลาบหมูแซ่บๆโดนเราไปกิน
น้ำ น้ำหัวมา
ไม่น้ำเยอะ
ยัง
เอา
จำตัวเลย
คลิปนี้สาวนางกับศิลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บไปเด้อจ้าบ๊ายบาย